ครับก็สวัสดีนะครับเด็กๆวันนี้มาพบกับครูสุพจน์ ในวิชาสุขศึกษานะครับ วันนี้คุณครูก็จะมา ให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับ เรื่องอาหารหลัก5หมู่ นะเอาก่อนอื่น นะครับเดี๋ยวเรามาดู ความหมายกันก่อนนะครับว่าอาหารเนี่ยหมายถึงอะไร นะอาหารที่เราทานอยู่ทุกวันนะครับก็ หมายถึงสิ่งที่ รับประทานเข้าไปแล้วนะครับ จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายแล้วก็จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยเจริญเติบโตแข็งแรง นะอาหารแต่ละชนิดที่เรารับประทานในแต่ละวันนะครับนะก็จะให้ประโยชน์ ที่จำเป็นต่อร่างกายแล้วก็แตกต่างกันด้วยนะครับดังนั้นเราจึงควรที่จะรับประทาน อาหารอย่างหลากหลายนะครับ นะแล้วก็เหมาะสมกับร่างกายของเราด้วย อาหารหลัก5หมู่นะครับนะ ก็เป็นอาหารที่ ให้ประโยชน์ต่อร่างกายนะซึ่งเราก็จะเรียกว่าอาหารหลัก5หมู่ นะเดี๋ยวเรามาดูความสำคัญของอาหารหลัก5หมู่กันนะครับ นะ มาดูหมู่ที่1เลยนะครับนะหมู่ที่1ก็จะเป็น สารอาหาร ที่ให้ประเภทโปรตีนนะครับซึ่งเราจะได้จาก นม นะที่เราดื่มอยู่ทุกวันนะครับนะ ไข่ แล้วก็เนื้อสัตว์ต่างๆนะครับรวมถึงถั่วเมล็ด แห้งนะครับแล้วก็งา ประโยชน์ของมันนะครับจะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยเจริญเติบโต แข็งแรงแล้วก็จะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอด้วย นะเด็กๆถ้าอยากจะ ตัวโตๆแข็งแรงนะครับเราก็ต้อง รับประทานพวกสารอาหารประเภทโปรตีนนะครับนะก็คือดื่มนมทุกวันเลยนะครับนะพยายามดื่มนมนะเดี๋ยวลูกก็จะตัวใหญ่ นะครับแข็งแรงด้วย เรามาดูอาหารหมู่ที่2กันนะครับ อาหารหมู่ที่2เนี่ยก็จะให้ สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต นะครับคาร์โบไฮเดรตนี่เราได้จากอาหารประเภทไหนบ้างครับก็จะมีข้าว นะครับเนี่ยข้าว แป้ง นะน้ำตาล นะครับเผือกนะครับ มัน นะซึ่งสารอาหารประเภทนี้นะครับ จะให้พลังงานแก่ร่างกายของเรา นะ ต่อไปนะครับเรามาดู อาหารหมู่ที่3นะครับ อาหารหมู่ที่3ก็ จะให้สารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่นะครับ นะซึ่งเราก็จะได้จากอะไรครับ พืชผักต่างๆนะครับนะซึ่งประโยชน์ของมันก็จะช่วยในการบำรุงร่างกายให้ทำงานเป็นปกติ นะครับแล้วก็ทำให้เราขับถ่ายได้คล่องด้วย นะเพราะว่า มันมีเส้นใยอาหารนะครับพวกผักพวกนี้นะครับนะก็เราก็จะขับถ่ายได้คล่องแล้วก็จะช่วยในเรื่องของภูมิต้านทานโรคต่างๆด้วยเราก็จะไม่ป่วยง่ายๆ นะครับนะ ต่อไปมาดูอาหารหมู่ที่4นะครับ อาหารหมู่ที่4ก็ จะให้สารอาหารเหมือนกับ คล้ายๆกับอาหารหมู่ที่3นะก็คือวิตามินและเกลือแร่ นะแต่ว่าคนละชนิดกันนะครับนะ ก็จะได้จากผลไม้ต่างๆนะที่เรา ทานกันนะครับ นะก็ ผลไม้ทุกชนิดเลยนะครับนะ เนี่ยดูในตัวอย่างก็ได้นะครับนะมีแตงโมมีสับปะรด ลำไยมังคุดเงาะนะก็คือ สรุปก็คือผลไม้ต่างๆนะครับที่เราทานเข้าไปนะครับนะ ก็จะช่วยในเรื่องของ สร้างภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกาย นะครับเราก็จะไม่ป่วยง่ายๆนะครับมีภูมิต้านทานโรคนะแล้วก็จะช่วยในการขับถ่ายได้คล่องด้วย นะครับก็จะลักษณะ ประโยชน์ก็จะคล้ายๆกับอาหารหมู่ที่3ซึ่งอยู่ในประเภทผักนะครับเพราะฉะนั้น เรา ทานผักผลไม้เยอะๆนะครับเราก็จะ ขับถ่ายคล่องนะครับแล้วก็ มีภูมิต้านทานโรคด้วย นะ ต่อไปเรามาดูอาหารหมู่ที่5นะครับ อาหารหมู่ที่5เนี่ยก็จะให้ น้ำมันนะครับประเภทไขมันนะครับนะก็จะได้จากน้ำมัน แล้วก็ไขมันของพืช นะแล้วก็สัตว์ นะอาหารประเภทนี้ก็ จะให้พลังงานและก็ความอบอุ่นแก่ร่างกายของเรา นะครับ นะ ในแต่ละวันนะครับเราควรที่จะรับประทาน อาหารให้ครบทั้ง5หมู่ นะครับไม่จำเป็นต้อง ทุกมื้อ นะไม่ใช่ว่าต้องครบ5หมู่นะครับ แต่ว่าภายใน1วันเนี่ยเราจะทานตอนไหนก็ได้นะครับอาหารประเภทไหนก็ได้แต่ขอให้ครบ ทั้ง5หมู่นะแล้วก็ต้องเพียงพอกับความต้องการของร่างกายของเด็กๆด้วย นะครับนะซึ่งควรทำควบคู่ไปกับการออกกำลังกายด้วยนะครับนะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ ร่างกายของเราก็จะทำไมครับ แข็งแรงมีจิตใจที่ แจ่มใสด้วยนะครับนะทั้งร่างกายและจิตใจก็จะ สมบูรณ์แข็งแรงนะครับนะ สำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ มาให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับ ความสำคัญ นะครับของอาหารหลัก 5 หมู่ นะจบไปแล้ว สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ